ตอบผมมาสิดวง ว่าอะไรกัน ที่ทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงโลเลหลายใจแบบนี้ ตอบมาสิ
คุณดิน ดวงจะบอกให้ก็ได้ ดวงไม่เคยโลเลหลายใจ ดวงชอบคุณจ้าง
เดี๋ยวก่อนคุณเป็นอะไรอ่ะ คุณจะไปไหนเนี่ย
ดวงก็จะไปตามหาพวกนั้นนี่คะ พวกศาลเจ้าที่คุณดินไปแกล้งเขาอะ
อะไรกันก็แล้วคุณจะไปหามันที่ไหนอ่ะ
ดวงก็ต้องหาให้เจอให้ได้อะ
แล้วทำไมคุณต้องไปเป็นห่วงพวกมันขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้อะ คุณนึกถึงแต่ตัวเองไม่เคยมีความเมตตาสงสารคนอื่นเขาเลย
อย่าเลย เพราะคุณรักมันนะสิ เพราะคุณรักไอ้จ้างไง คุณถึงได้เป็นห่วงไอ้พวกบ้านนอกขนาดนี้
ก็แล้วแต่คุณจะคิดนะคะ
แล้วแต่ผมจะคิดงั้นเหรอ แล้วคุณรู้ไหมว่าผมคิดอะไร ผมคิดว่าตั้งแต่ไอ้จ้างมันเข้ามาเนี่ย ทุกคนก็เป็นบ้านไปหมด ทั้งพ่อ แม่ บ่าวไพร่ และทุกๆคนในบ้าน โดยเฉพาะพวกผู้หญิงทุกคน ต่างก็พากันคลั่งไคล้มันไปหมด เห็นมันเป็นเทพทุกคน แม้แต่คุณดวง เพราะอะไร มันมีดีตรงไหนแล้วไง มันหล่อมากใช่ไหม หรือเพราะมันเร้าใจล่ะ หรือเพราะมันเป็นทายาทของนายหัว ไม่ใช่ลูกชายกระจอกกระจอกแบบผมอะ ตอบผมมาสิดวง ว่าอะไรกัน ที่ทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงโลเลหลายใจแบบนี้ ตอบมาสิ
คุณดิน ดวงจะบอกให้ก็ได้ ดวงไม่เคยโลเลหลายใจ ดวงชอบคุณจ้าง ชอบมาก่อนที่เขาจะมาปรากฏตัวที่นี่ซะอีก ดวงคบกับเขา ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กศาลเจ้าอะ ดวงชอบเขา เพราะเขาเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น ไม่ใช่เพราะเหตุผลบ้าบออะไรทั้งหลายที่คุณพูดมา แล้วตั้งแต่เขามาเป็นทายาทของในหัว ดวงก็ไม่อยากยุ่งกับเขาอีก ดวงอยากหนีไปให้พ้นจากเขาด้วยซ้ำอะ เงินทอง
ไม่เคยมีใครเข้า
หรือว่าฐานะของพวกคุณน่ะ
มารักมาสนใจ
ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยสำหรับคนอย่างดวง
ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด
จำเอาไว้ด้วย
ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป โอ้ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป